สวัสดีครับทุกท่าน รถยนต์ในอดีตหาดูได้ยาก คลิปนี้จะเป็นรถยนต์ซึ่งมาจากหนังไทยที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ ก็มี รถให้เห็นอยู่หลายคันนะครับ นี่เริ่มจากหนังเรื่องเจ็ดแหลกนะครับ ปาสอเดินลงมานะครับ คุณ เปิ้ลปฏิหารนะครับ อยู่ตามข้างนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ นี่คือเรื่องสาวน้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ่ายให้เห็นสภาพการจราจรในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีรถหลากหลายนะครับ ทั้งรถยนต์นะครับ รถสำล้อนะครับ แล้วก็ รถจักรยานนะครับ ผู้คนก็เดินกันเต็มถนนนะครับ เดี๋ยวจะมีพิเศษนิดหนึ่งก็คือจะเห็นคุณ ชรินทร์นันทนาครนะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้แหละครับ เดินอยู่แถวๆเขาเรียกว่าคิวรถนะครับ แล้วก็ ถูกจับขึ้นรถไปแบบนี้แหละครับ ค่อยๆเดินมานะครับ เห็นไหมครับ คุณชรินเดินมาแล้วนะครับ สมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าแอดรถนะครับ คุณชรินนี่ในเรื่องจะต้องปั๊มปั๊มเป๋อๆก่อนนะครับ ตอนนี้แล้วครับ อุ้ยมอเตอร์ไซค์วิ่งไปสวย ก็ถูกจับขึ้นรถนะครับ รถคันนี้ก็จะไปที่เกาะสีชังนะครับ รถจากกรุงเทพเห็นไหมครับ เป็นรถ หาดูได้ยากแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเกาะสีชังนะครับ คุณชรินก็จะถูก ในเรื่องจะต้องถูกถีบลงรถที่นี่แหละครับ แต่ตอนถีบอย่าไปดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชลบุรีนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ วิ่งมานะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหนังเรื่องสาวน้อยนะครับ พระเอกก็คือคุณชรินทร์นันทนาคร นางเอกก็คือคุณ ทรงศรีเทวคุปนะครับ เดี๋ยวนางเอกจะลงมาพร้อมกับคุณ สาหัสบุญหลง หรือว่าพฤหัสบุญหลงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนางเอกครับ นางเอกเดินนี่รถ รถใหญ่กว่านางเอกมากเลยนะครับ สาวน้อยนี่เป็นหนังในกรุงเทพนะครับ รถจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ เลยทำให้เราเห็นรถยนต์ เรียกว่าหลากหลายเลยนะครับ สำนักจัดหางานเพื่อนงานนะครับ นี่เป็นตอนเกือบกลางเรื่องไปแล้วนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ใหญ่มากเลยนะครับ ปัจจุบันไม่รู้จะไปหาดูที่ไหนนะครับ คงจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วครับ เพราะว่ารถยนต์ทุกวันนี้มันค่อย เล็กลงเรื่อยๆนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นั้น หนังเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับ ก็คือ วิดีโอหรือว่าฟิล์มหนังก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ จะทำให้เราเห็น รถยนต์นะครับ นี่ผมพยายามคัดจากหนังซึ่ง มีรถยนต์มาให้ดูนะครับบางเรื่องไม่มีรถยนต์นี่ก็ต้องข้ามไปนะครับเพราะว่า ผมตั้งใจอยากจะทำให้เห็นว่า รถยนต์ในหนังไทยในอดีตนั้น หน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่า บางท่านก็อาจจะไม่ทันเห็นนะครับ บางท่านก็เกิดไม่ทันนะครับ ถ้ารถยนต์ที่เห็นเมื่อปี สองพันหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ความจริงรถยนต์ต้องอายุมากกว่านั้นนะครับเพราะว่ากว่าจะนำเข้ามานะครับ คนไทยเราใช้รถกันแบบทนทานเลยนะครับ คันหนึ่งนี้ใช้เป็นสิบปีนะครับ นางเอกขับรถนะครับตอนนี้นางเอกเป็นดาราหนังแล้วนะครับ ก็จะ มีสตังค์หน่อยนะครับ นี่คุณชรินนะครับขับรถไปตอนนี้จำได้แล้วนะครับว่า นางเอกนั้นเป็น คนที่ตัวเองแต่งงานด้วยที่เกาะสีชังนะครับ ก็จะไปตามนะครับ แล้วก็มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับปีเดียวกันแล้วครับสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ ชื่อเรื่องว่า บุหงาสวรรค์นะครับ ก็จะเห็นรถอยู่แค่สองฉาก นะครับ รถยนต์คันใหญ่คันนี้คุณอมราอัศวนนท์นะครับขึ้นรถแล้วขับออกไปนะครับ คุณชูศรีนั่งอยู่ข้างๆนะครับ หลบครับ ฝุ่นคลุ้งเลยนะครับสมัยก่อน ก็ขับออกไปนะครับแล้วก็นี่เป็นสถานีตำรวจนะครับ มาแจ้งเหตุร้ายนะครับเดี๋ยวคอยดูรถคอยดูรถตำรวจนะครับนี่ครับตำรวจภูธรนะครับ แล้วก็จะเป็นฉากคิวบูนะครับ เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับดูรถวิ่งนะครับ ชุดไปแล้วครับทะเบียนสามสามสี่นะครับแล้วก็มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่เป็นในกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ชื่อเรื่องสั่งอินทรีขาวถล่มกรุงนะครับศาลาเฉลิมไทยนะครับรถยนต์วิ่งกัน ขวักไขว่เลยนะครับทั้งรถสำล้อก็มีนะครับมอเตอร์ไซค์ รถเก๋งนะครับ รถบรรทุกอยู่นู่นนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีรถให้ดูหลากหลายเลยนะครับ นี่เป็นรถของ ผู้ร้ายนะครับที่จะมาซุ่มนะครับ แล้วก็จะมีการ เรียกว่าอะไรปล้นทรัพย์กันกลางถนนนี่แหละครับนั่นคุณสุรสิทธิ์สัจวงศ์นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ วางแผนแล้วนะครับแล้วก็เตรียมออกแล้วนะครับ นี่แหละครับ ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับจากหนังที่ผมตรวจหาดูนะครับว่า มีรถยนต์ไหมนะครับแล้วก็ ตัดมาให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ยาวประมาณห้านาทีเศษๆนะครับ รถยนต์ในอดีตที่หาดูได้ยากนะครับจากหนังไทย